โอเค ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน เจอกับแม่นิวอีกแล้วนะคะ ในช่องแม่ชอบรีวิวนะคะ วันนี้นะคะ เป็นมิติใหม่ของการรีวิวสินค้านะจ๊ะ วันนี้แม่นิวจะมารีวิวอะไรรู้ไหมคะทุกคน วันนี้นะคะ แม่นิวจะมารีวิวตัวนี้ทันแทน แผ่นอนามัยค่ะทุกคนค่ะ นะคะ เนื่องจากว่าก็ตั้งครรภ์อยู่ในช่วงไตรมาส 2นะคะ คือคนท้องเนี่ยต้องบอกก่อนนะคะ ว่าจะมีตกขาวมากเป็นเรื่องธรรมชาตินะคะ ดังนั้นนะคะ เราก็ต้องมีวิธีนะคะในการควบคุมดูแลน้องสาวเรานะคะ ให้มีสุขภาพอนามัยที่ สะอาดสะอ้านปลอดภัยนะคะ แล้วก็ปราศจากเชื้อโรคนะคะ โอเค ก็แม่นิวก็ได้ไปเดินในเซเว่นเนาะเพื่อเลือกหานี่แหละ เพื่อเลือกหา แผ่นอนามัยดีๆสักยี่ห้อหนึ่งนะคะ แต่พอเมื่อแม่นิวไปถึงที่เชลฟ์ทุกคนคือมันเยอะมาก ตัวเลือกมันเยอะมากแม่นิวไม่รู้ว่า คือแม่นิวไม่รู้ว่าจะซื้อยี่ห้อไหนอะไรยังไงนะคะ ก็เลยเหมามาหมดเลยจ้ะ แต่วันนี้ขอรีวิวเป็นในส่วนของยี่ห้อโซฟีก่อนเนาะ ตัวแรกนะคะที่แม่นิวจะจับมารีวิวคือตัวนี้นะคะ โซฟี Cooling Fresh ไหนใครไม่เคยใช้ยกมือขึ้น โคตรเชยแม่นิวบอกนะคะ ครั้งแรกที่แม่นิวใช้อันนี้นะคะ แม่นิวมีความรู้สึกว่า พอใส่เข้าไปแล้วเรามีความรู้สึกว่ามันปวดร้าวมันเย็นเยือกแบบ คือเราคิดว่าหนึ่งฉันแพ้ผ้าอนามัยหรือเปล่า เอ้ยฉันแพ้แผ่นอนามัยหรือเปล่า หรือ คืออะไร หรือมันเป็นสูตรใหม่แบบติดพัดลมในตัวอะไรอย่างนี้นะคะ คือตัวนี้นะคะก็เขาบอกว่าเขาใช้เทคโนโลยีนะคะ แผ่นคูลนะ ให้ความรู้สึกเย็นสบายตั้งแต่เริ่มใส่ช่วยลดความอับชื้นนะคะ สาเหตุของกลิ่นนะคะ แน่นอนค่ะ ถ้าเราใส่พวกนี้นะคะ เป็นเวลานานๆนะคะ หรือว่า ช่วงที่เรามีตกขาวเยอะๆนะคะ มันก็อาจจะทำให้มีกลิ่นออกมาได้นะคะ ซึ่งกลิ่นพวกนี้นะคะ พวกกลิ่นที่เขาทำมาค่ะ มันสามารถช่วยกลบกลิ่นได้นะคะ โอเค แม่นุ่นจะมาแกะให้ดูเลยนะคะ ว่ากลิ่นมันเป็นยังไงเนาะ โอเค ขออนุญาตนะคะ โอเค กลิ่นมันก็เป็นเย็นๆนะคะ กลิ่นเมนทอสนะคะ ตัวนี้ก็เป็น ออกสีฟ้าๆนะคะ ทุกคนไม่ดราม่านะคะ เป็นของต่ำหรืออะไรนะคะ นี่เป็นของที่ผู้หญิงควรจะใช้นะคะ เป็นสุขอนามัยของผู้หญิงนะคะ ดังนั้นทุกคนต้องรู้นะจ๊ะ โอเค ตัวนี้นะคะก็จะเป็นกลิ่นเย็นๆ กลิ่นเมนทอสนะคะ แต่ว่าข้อสังเกตก็คือเวลาใส่ปุ๊บอะค่ะ เราจะมีความรู้สึกมันเย็นวาบขึ้นมาเลยในช่วงระยะหนึ่งนะคะ ตัวนี้เนาะ ก็ลองไปหากันดูได้ค่ะ อีกอย่างผ้าอนามัยที่แม่นิวรีวิวในวันนี้นะคะ ก็คืออยู่ราคาอยู่ระหว่าง 20 กว่าบาทถึง 35 บาทนะคะ ลองไปดูเอาที่เซเว่น แม่จำไม่ได้จ้า โอเคนะคะสำหรับตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นโซฟีตัวนี้เลย Love and Wine นะคะเขาบอกว่าแผ่นเนี่ยของเขาเนี่ยกว้างนะคะบางสบายซึมซับและมั่นใจนะคะแผ่นกว้างกว่าคนอื่นยังไงนะคะเดี๋ยวมาดู แต่เขาบอกว่าของเขาตัวนี้เขาบอกว่ากลิ่นของเขาบางเบานะก็แสดงว่าต้องบางกว่าตัวอื่นนะคะข้างในก็จะเป็นอย่างนี้เป็นรูป เป็นซองรูปดอกไม้อย่างนี้นะคะ กลิ่นบางเบานะคะกลิ่นเหมือนแป้งดอกไม้อะไรสักอย่างอะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวให้เทียบกับตัวนี้ก่อน เขาเคลมเรื่องของความ วายกว่าจริงๆนะอ่ะก็จะสังเกตว่าตัวนี้เป็น Cooling Fresh กับตัวนี้เป็นLong Wide นะคะ ก็จะยาวกว่ากันจริงๆเนาะเมื่อเทียบขนาดเห็นไหมคะยาวกว่ากันซึ่งยาวกว่ากันดียังไงนะคะ สาวๆหลายคนที่เป็นคนที่มีแบบ บั้นท้ายใหญ่ๆหรือก้นใหญ่ๆนะคะก็เวลาใส่อะมันจะมีปัญหาคือ แผ่นอนามัยมันหายไป <laughs> นะคะแผ่นอนามัยมันหายไปมันหายไปไหนนะคะมันก็อยู่นั่นแหละค่ะนะคะก็มันหดนะคะนี่ถ้าเป็นบอกพวกวองไวแล้วตัวนี้เขาบอกว่าเขาบางมากนะคะก็จะดีนะคะเรื่องนี้จะช่วยได้ดีมากๆเลยนะคะ โอเคก็ลองไปหากันดูเนาะ ตัวต่อไปนะคะเป็น2ตัวที่น่าสนใจเพราะว่า เขาบอกว่าของเขาอ่ะเป็น แผ่นอนามัยที่มี essential oil นะคะช่วยในเรื่องของความหอมสดชื่นนะคะก็คือแบบ มันจะทำให้เรามั่นใจอะถ้าเรามีกลิ่นหอมนะคะตัวแรกก็คือกลิ่น Sweet Rose นะคะส่วนตัวที่2เป็น Happy Floral นะคะเดี๋ยวให้ดูกลิ่น Sweet Rose ก่อนเนาะชื่อมันก็บอกแล้วว่ามันต้องเป็นกลิ่นกุหลาบแน่ๆเลย โอเคแพ็กเกจก็จะเป็นรูปดอกไม้เหมือนกันนะคะ ขออนุญาตดม นะคะก็ถามว่าเมื่อเทียบกับตัว Long Wide เมื่อกี้นะคะกลิ่นจะเข้มขึ้นมาอีกนะคะแล้วก็ ขนาดนะคะน่าจะสั้นกว่าตัว Long Wide นะคะน่าจะเท่ากับตัว Cooling Fresh นะคะตัวนี้นี่ ดู Cooling Fresh ใหญ่กว่าด้วยนะคะ Cooling Fresh ใหญ่กว่าด้วยนะคะตัวนี้เนาะแต่ว่าเขาน่าจะเคลมเรื่องของกลิ่นหอม เป็นหลักนะคะ เนาะ ส่วนตัวสุดท้ายนะคะจะเป็น Florals Happy Florals นะคะตัวนี้เขาบอกว่า เขาเคลมว่าอย่างนี้นะกลิ่นหอมสะอาดดั่งดอก White Floral และ Jasmine ให้ความสดใสเหมือนอยู่ท่ามกลางดอกไม้ที่กำลังบานสะพรั่ง อ่านก็เหมือนอยู่ในสวนดอกไม้แล้วไหมคะ โอเคเดี๋ยวเมย์จะมาเปิดให้ดูนะคะ เป็นซองรูปดอกไม้เหมือนกันขนาดน่าจะเท่าไอตัวเมื่อกี้เลยนะคะตัว Sweet Rose ตัวเมื่อกี้นะคะ ขออนุญาตดมกลิ่น เอาจริงๆนะ ตัวนี้ก็คือกลิ่นดอกไม้นะคะ แต่เขากลิ่นไม่ได้จัด เพียงแต่ว่าคิดว่ากลิ่นแบบนี้นะคะ น่าจะควบคุมกลิ่น อับต่างๆ อับชื้นต่างๆ ได้ดีมากพอสมควรเลยนะคะ กลิ่นดอกไม้นี่น่าจะช่วยได้เยอะเลยนะคะ ก็ ขนาดเท่ากับตัวนั้นเลยค่ะ ตัว Sweet Rose ค่ะ นะคะ เปรียบเทียบแล้วนะคะ ก็คือตัวที่ใหญ่ที่สุดก็คือตัว Long Wine นะคะ ใหญ่มาก ใหญ่เท่าหน้าดิฉันละมั้งนะคะ <laughs> แล้วก็เป็น Cooling Face ตัวนี้นะคะ เป็นอันดับ2นะคะ รองลงมาก็เป็น2ตัวที่เป็นกลิ่นหอมอโรมาตัวนี้นะคะ โอเค ทั้ง3ตัวนี้นะคะ ทั้ง3ตัวนี้นะคะ เขาให้ปริมาณมา 20 ชิ้นนะคะ นะ แต่ว่าไอตัว Cooling Face ตัวนี้ให้มาแค่ 16 นะคะ อาจจะเป็นด้วยปริมาตร แล้วก็ราคาที่เขาคำนวณมาแล้วนะ เขาจะขายในราคานี้นะคะ แต่ว่าจากประสบการณ์ที่เคยใช้ตัวนี้ก็รู้สึกว่ามันโอเคนะคะ มันโอเคมากๆนะคะ ถ้ายิ่งแผ่นอนามัยหรือผ้าอนามัยที่มีน้ำหอมมากๆค่ะ คือจุดซ่อนเร้นของผู้หญิงอ่ะ มันค่อนข้างจะอ่อนโยนเนาะ มันก็ทำให้เราอาจจะแพ้ แล้วก็อาจจะคัน อาจจะเกิดการระคายเคืองได้นะคะ ก็ยังไงเนาะ วันนี้นะแม่นิวก็มารีวิวให้ฟังแล้วนะคะ อยากไปซื้อตัวไหนก็ไปหาซื้อได้นะคะ ที่ห้างสรรพสินค้าหรือว่าเซเว่นใกล้บ้านคุณนะคะ ลองไปดูแล้วกันค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ แม่นิวไปแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันหรือยังคะ ถ้ามีคลิปใหม่ๆอ่ะ จะได้เด้งให้เห็นกันเลยนะคะ ถ้ามีคลิปใหม่ๆนะคะ ก็จะได้อัปเดตได้เร็วกว่าคนอื่นเลยนะคะ โอเคนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย